จ้างมากที่สุดเลยนะครับ ก็คืองานชู้สาวทำตัวแบบโอ้ใส่เลแบนใส่ฮูดผิดหลักการ การไปเก็บข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆเนี้ยเพื่อใช้ในชั้นศาลครับ เหมือนงานสืบเหมือนกันเราก็ต้องไปคอยจับตาดูเฝ้ามอง ดูว่าเขาจะทำอะไรบ้าง วันหนึ่งเขาทำอะไรแล้วเราก็จดทำอะไรเหมือนทำรายงานการสืบสวนเนี่ยเราก็จดไว้จดไว้จดไว้คอยดูที่วันนี้เจอใครบ้าง วันนี้ไปเจอกับใครพูดกับใครไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไร มันต้องค่อยๆต่อกันไปเหมือนจิ๊กซอว์ฮะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวบ้านเนี่ยมันไม่มีกฎหมายอยู่แล้ว <laughs> ทีนี้เราเป็นนักสืบที่มาจากราชการ มันมีหลักสูตรที่เรียนมาเพื่ออะไร แล้วก็มีปวิอาญาที่เคยใช้งานในระบบกฎหมายจริงอ่ะ ไม่ใช่ครูรักพักจำมาไปเดินตามสืบเขาทำตัวแบบโอ้ใส่เลแบนใส่ฮูด ร้อนจะตาย <laughs> คุณบ้าเหรอ ใส่แบบเสื้อแจ็คเก็ตเลยประเทศไทยความร้อนจะ 40 องศาอยู่แล้ว เหงื่อตกเลย บ้าทำอย่างนั้นมันไม่ใช่แล้วครับ ผิดหลักการต้องทำตัวให้เนียนๆไปชาวบ้านได้ไม่รู้พอไม่รู้ปั๊บเราก็เก็บไป แล้วก็มอง ไม่จะไปจ้องเขาดิเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลจนกระทั่งได้ข้อมูลพยานหลักฐานครบ ถึงเข้าจับกุม ประเภทงานที่จ้างมากที่สุดเลยนะครับ ก็คืองานชู้สาวรองลงมาก็คือฉ้อโกง ฉ้อโกงออนไลน์เดี๋ยวนี้มีเยอะ ละเมิดการแอบถ่ายมันละเมิดอยู่แล้วแหละแต่เราจะไปถ่ายยังไงที่ไม่ให้เขารู้ล่ะครับ เราก็ต้องถ่ายระยะไกลในระยะที่เขาไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเราถ่าย หรือถ้าแอบถ่ายก็คือเราก็ทำไปถ่ายเซลฟี่ตัวเราเองก็ได้ใช่ไหมฮะผมจะถ่ายรอบนะฮะที่จริงเป้าหมายอยู่ข้างหลังนู้นแต่เราก็ถ่ายเราเองเนี่ยแต่ที่จริงจะจับภาพข้างหลังเพื่อเอาไปเป็นพยานหลักฐาน การไปเก็บข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆเนี้ยเพื่อใช้ในชั้นศาลครับในชั้นพนักงานสอบสวนเพื่อไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความฟ้องร้องดำเนินคดี ค่าน้ำมันรถ ค่าทางด่วน ทุกอย่างล้วนเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เป็น cost นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือเราก็จะคิดตามแต่ละงานเป็นระยะทางเป้าหมายการยากง่ายของแต่ละเคส ซึ่งมันจะไม่เท่ากัน อย่างไปทำที่เชียงใหม่กับทำที่นนทบุรี เราไปนนทบุรีเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมานอนบ้านได้ แต่ถ้าไปเชียงใหม่ต้องนอนโรงแรมละค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี้ยเราต้องคิดรวมใน cost ที่เป็นต้นทุนของเราด้วย เพราะฉะนั้นไอการที่จะไปจ้างคนแล้วก็บอก10,000 20,000ก็ทำได้แล้ว ระวังกันนะครับ เสียเงินฟรี นอกจากเสียเงินฟรีแล้วอันตราย จริง ๆ แล้วมิจฉาชีพไกลๆเลยเนี่ย